สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องออกัสโปรนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานแล้วนะคะ ตอนนี้โควิดก็ซาแล้วนะคะ เราจะพามาอัปเดตร้านนะคะ เป็นร้านรถมือสองนะคะ ที่อำเภอปางกู่นะคะ ร้านนี้เราเคยมาถ่ายให้แล้วนะคะ รอบสองรอบได้นะคะ แต่วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ ว่ายังมีรถเหลืออยู่ไหมคะ บิว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นส่วนของหน้าร้านนะคะ ของหน้าร้านก็จะมีมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ แต่ว่ามีไม่ค่อยเยอะนะคะ มีไม่ค่อยเยอะเหมือนรอบแรกที่หนูมาถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ จากเริ่มตรงส่วนของมอเตอร์ไซค์เลยนะคะว่า มีเหลืออยู่อะไรบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ สภาพรถนะคะ ก็ขายตามสภาพนะคะ ราคาแล้วขึ้นอยู่กับสภาพนะคะ สภาพดีหน่อยก็ 4-5 พันนะคะ สภาพไม่ค่อยดีก็น่า1,000-2,000ได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้พาทีมงานมาด้วยนะคะ2คนนะคะ นี่นะคะ ก็มาเลือกมาดูได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่า คันไหนเขาจะราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก็ให้มาเลือกมาดูได้นะคะ ที่ร้านนี้ก็จะมีขายนะคะ สภาพแล้วแต่ สภาพดีหน่อยก็ 4-5 พันได้นะคะ สภาพไม่ค่อยดีก็1,000-2,000ลองมาเลือกมาชมดูได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้รถยังไม่เข้ามานะคะ เดี๋ยวถ้ารถเข้ามาเยอะแล้วจะพามาชมอีกรอบนึงนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ในส่วนของที่ร้านก็จะมีอะไหล่ด้วยนะคะ อะไหล่ทุกชนิดเลย ถ้า FC ท่านไหนที่สนใจหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็มาลองดูนะคะ
ไม่ใส่หนังสลิงคันหนึงได้
เรียบได้นั่นของเจ้า
ว่าเสียต่อ
เนี่ยนะคะปลายท่อนะคะ
ไฟมันแตก
ตัดตัวนี้เขาตัดเอาตัดทำดาบมันใส่ก็ได้แต่ว่าใส่ข้อตัวเก่านะ
ใส่ข้อตัวเก่า
ข้อบ่ครับ300
ราคาก็ ลองมาสอบถามราคาดูได้นะคะ หรือว่า ท่านใดที่ไม่สะดวกมาสอบถามราคานะคะเราติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ อุดรเชียงกงนะคะเนี่ยค่ะ ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ อะไรก็จะมีทุกชนิดค่ะ
พวกอะไรนี่ อะไร เครื่องเป็นโช้คเป็นอะไรอย่างนี้ครับ
เนี่ยคือที่ถอด
เป็นโช้คก็มีเยอะแยะ
มีเป็นที่ถอดขายนะคะ
แยกชิ้นส่วน นู่นเขากำลังมาเห็นไหม เขากำลังเอารถมาลง
อ๋อ
ขับรถมาแล้วครับเนี่ย
บอกแล้วบอกแล้ว
ค่ะอันนี้ค่ะเฮียสวัสดีค่ะอ๋อเป็นร้านญาตินะคะเฮีย เนี่ยนะคะก็เฮียจะมีร้านอยู่ที่
กาฬสินธุ์ครับ
ที่กาฬสินธุ์นะคะ
ในโกดังนี้ก็มีนิดหน่อยก็มีประมาณสัก30-40 คันนะครับ
อ๋อที่ในโกดังก็มีเนี่ย30-40ประมาณ 30-40 คันนะคะถ้าเกิดใครอยากจะไปดูร้านเฮียที่กาฬสินธุ์
30-40 คัน ก็แวะไปได้ครับ
แวะไปได้นะคะชื่อร้านอะไรคะ
สำราญเชียงกงครับ
สำราญเชียงกงนะคะเนี่ยก็
พวกอะไรก็มีนะครับพวกโช้คพวกอะไรอย่างนี้ก็มีหมดเป็นพวกโช้คเป็นพวกแยกชิ้นส่วนพวกอะไรพวกนี้ต่างๆอะไรเราก็มีหมด
เนี่ยนะคะก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะคะ หรือว่าที่ถ้าเกิดว่าใครจะไปที่อะไรนะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็ติดต่อที่เฮียได้ค่ะติดต่อได้
สำราญเชียงกงครับ
สำราญเชียงกงมีเฟซบุ๊ก
มี
เข้าไปที่ Facebook นะคะ
สำราญเชียงกงเลยครับ
ค่ะแล้วก็เบอร์โทรค่ะ
ก็มีอยู่ในนั้นหมดเลยครับ
มีอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะค่ะได้ติดต่อได้ที่สำราญเชียงกงนะคะ Facebook นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้าไปดูอะไรหรือว่ารถมือสองที่ร้านเฮียก็เข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับเชียงกงนะคะ
ถ้ามาผ่านมาแถวนี้ถ้ามีโอกาสก็แวะมาแถวนี้ แถวปางกูอะไรอย่างนี้ก็มีอยู่ครับ
แต่อันนี้ร้านนี้นะคะอยู่ที่ปางกู่นะคะ อยู่ที่อำเภอจังหวัดศรีสะเกษนะคะไอตั้งอยู่ที่ไหนคะเนี่ยรู้ไหมคะบ้านล็อกบี้นะคะอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็นี่นะคะ นี่เบอร์โทรติดต่อร้านเฮียนะคะ ก็ลองโทรมาถามดูเส้นทางได้นะคะเนี่ย ในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของอะไหล่นะคะ มีทุกจ้ะมีทุกชนิดนะคะเนี่ย แต่ช่วงนี้ก็ของยังไม่ค่อยเข้านะคะ ยังไม่ค่อยเข้าเยอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าของเข้ายังไงเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน
แล้วในโกดังนี้ก็ขายได้นะครับ
เนี่ยค่ะ อะไรนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาดูนะคะ นี่เหรอสวัสดีค่ะ อันนี้เพิ่งเอามาลงเหรอคะพี่
แม่นครับรถผมเหรอครับ
อ๋อ นี่นะคะ พอดีที่ร้านเพิ่งเอารถมาอีกคันนึงนะคะ เนี่ย อีกคันรถใหญ่เลยนะคะ เนี่ย เนี่ยพอดีเพิ่งจะเอามาลงนะคะ ก็ยังไม่ได้เอาลงเลยนะคะ เลยดูไม่ได้นะคะ ว่ามันมีสภาพเป็นยังไงมั่งนะคะ ก็ค่ะ ก็คร่าวๆก็ที่ร้านมีอยู่แค่นี้นะคะ ก็มีอะไรมีอะไรด้วย แต่มีรถก็ยังไม่ค่อยมาเยอะนะคะ เหมือนรอบที่แล้วที่ได้ไปถ่ายคลิปให้ดูนะคะ รอบนี้ก็ของมาน้อยนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆสนใจก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ รอบนี้อัปเดตได้แค่นี้นะคะ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ ดูช่องอยู่ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
พี่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสวัสดีค่ะเสร็จแล้วลุกขึ้นมาเร็วๆเร็วๆเอาไหมเอา
เอาเดี๋ยวเขากำลังใจได้
พบกับช่องออกัสโปร
เนี่ยนึกคิดไม่ออกนะให้
เอาพบกับช่องออกัสโปรคิดไม่ออก
พบกับช่องออกัสโปร
เอาไหมเอาเอาหนึ่งสองสามมาบิ้วมา
คิดไม่ออก หนึ่งสองสาม